ชาตินะครับเจสเปอร์นีโฮมกฤษณกิจพรมนะครับกลางรับเป็นวิรเทพป้อมพันธ์ตัวรุกมีเอกนิษฐ์ปัญญาครับซาดอร์มิซาเยฟในระบบ 4-2-3-1 สาตัวกิติคุณจำสุวรรณนะครับแนวรับปิยพลผานิชกุลครับเรนโดซานโตสอดิศักดิ์พรหมรักสาครแดงสีนะครับแดนกลางนี่ซีเกตมาดปูเตะนะครับกับธวัชชัยโอชารสที่ทันเดอร์โดมและเริ่มคิกออฟได้เลยครับ เป็นทีมเยือนเคลียร์ก่อนนะครับ ส่งมาตั้งข้างหลังก่อนนะครับ เปิดเลียดมาอ้าวมีทางโล่งแล้วยิงลูกนี้วิลเลียมป๊อปเรียบร้อยเลยครับ Muangthong United ขึ้นนำ1-0ครับจากวิลเลียมป๊อปนาทีที่11ครับแม่เป็นลูกสู่เตะมุมครับ หักมาบริเวณจุดโทษครับแล้วแม่ถอนตัวเองมาจากกรอบ6หลามายิงเสียบเข้าไปเลยครับวิลเลียมป๊อปถือว่าเหลือกินเลยนะครับวีรเทพเขี่ยให้ทางด้านของเอกนิษฐ์ครับวิลเลียมป๊อปถอนตัวเองออกมานะครับ และยิงสวนกิติคุณแจ่มสุวรรณพยายามปัดแต่ว่าลูกนี้มันเร็วนะครับมาถึงจวนตัวแล้วก็เอายังไงครับเตะยัดมา เข้าทางพิชาครับแปะโอ้โหลูกนี้สั้นไปหรือเปล่าซองยองมาแล้ว แล้วลูกนี้ล่วงลงไปครับผู้ตัดสินบอกว่าไม่ฟาวครับ ดูครับจังหวะนี้ โอ้โหลูกนี้ไม่ชัดครับ บางมากครับผู้ตัดสินบอกไม่ครับเนี่ยครับ ดูเองตัดสินเองนะครับคุณอาคมเจริญสุขยืนยันครับลูกนี้ไม่เป็นจุดโทษครับ มาลอสทาเดลี่ครับเหลี่ยมนี้ไว้ใจไม่ได้ล็อกมาก็ยิงเลยครับให้มาธวัชชัยเข้าซ้ายยิงติดครับลูกนี้ผู้ตัดสินชี้จุดโทษครับ
โอ้โห
โอ้เอาละครับท้ายครึ่งแรกครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับ จับบอลแรกไม่ดีแล้วกดลูกนี้ชัดเจนครับโดนแขน
โอ้โหหมดสิทธิ์เรียกร้องครับ
แล้ว
แต่ว่า
ไม่ได้แนบลำตัวด้วยครับ
คือจังหวะ เดี๋ยวดูครับมุมนี้ชัดสุดนะครับ
นี่ครับ
คือหนีบเฉพาะช่วงหัวไหล่นะครับ
ครับ
ครับบาลอสทาเดลี่หายใจหนึ่งเฮือกแล้ววิ่งซอยเท้าก็มายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเสียบคานซ้ายมือครับ
โอ้โห แล้วดูครับยิงจุดโทษ นี่งัดขึ้นมาเลยเสยเพดานเลยครับ
เนี่ยมุมนี้เห็นชัดกว่าครับดูครับโอ้โห พิชา ซาดอมิซาเยฟครับโจฮันน่านี่หายไปพักใหญ่เลยครับ เลือกที่จะเปิดด้วยซ้ายขึ้นมงนี่ป๊อปเรียบร้อยครับ โอ้เนี่ยครับเพิ่งทักหายไปเปิดเลยครับโจฮันน่าครับเปิดได้ไปเล่นป๊อป พังประตูที่2ให้ เมืองทองขึ้นนำครับ2-1และเป็นประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้ครับ
นี่ครับบอลออกมาที่ริกโจฮาน่าครับ ในกรอบเลยมีวิลเลียมป๊อปคนเดียวครับเปิดมาแล้วโอ้โหเทคเหนือกว่าอดิศรครับ อยู่ด้านหลังแล้วขึ้นเบียด เรียบร้อยเลยครับจ่อๆแบบนี้ก็กิตติคุณก็ช่วยไม่ไหวอะไรครับปัดโดนด้วยเลยครับแต่ว่าเอาไม่ออกครับ
เหมือนอดิศรจะขึ้นเนี่ยยังไม่สุดเลยนะครับเนี่ยครับดูครับ เหลี่ยมแพ้ครับ
อยู่ด้านหลังเขานะครับแต่ว่า เทคขึ้นมาแล้วเหนือกว่าเลยครับ
หยอดเข้าไปอีกทีในกรอบครับลูกนี้พิงอยู่ ปาลอสทาเดลี่กระดกหนีมาเอาบอลเข้าทางยิงติดเซฟครับโอ้โหธวัชชัยครับ จอสุดๆครับแต่ว่ายิงติดเซฟปฏิวัติคำไหม ให้เสี่ยงไปหน่อยครับลูกนี้ วีเทพยังเอาตัวรอดได้มาที่เอริกโจฮาน่า ให้มาที่วีเทพเอาสวยเลยครับแม่แต่บอลแรกลั่นหน่อยอาจจะหลุดมาได้หลุดมาได้ครึ่งแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับคลึงแบบฟุตซอลและยิงด้วยขวาแบบง่ายๆครับ
โอ้ลูกนี้เหนือชั้นจริงๆครับวีระเทพป้อมพันธ์ครับ แม่เป็นช็อตที่คาดไม่ถึงครับว่าจะคลึงแล้วยิงแบบนั้นครับ
บล็อกสู่บล็อกที่สวยแล้วดูครับ
เนี่ยครับออกมาที่โจฮาน่าครับคืนกลับมาให้กับวีระเทพตอนแรกเหมือนจะพลาดไปแล้วก็ไปปั๊มแย่งมาได้แล้วคลึงโอ้โห เหนือชั้นเลยครับ
เป็นบางคนอาจจะยิงอัดนะครับ
ครับ
แต่ดูวีระเทพครับคุณผู้ชมโอ้โห
คลึงซ้ายแล้วยกขวาครับ
สถาพรเข้าสกัดไม่สุดนะครับ เร็วครับเท้าเร็วครับคลึงเข้าขวาแล้วยิงเลยครับ 3-1 ครับเมืองทอง นำห่าง2ประตูแล้วครับ
มาได้ในช่วงทดเวลาเลยครับวีระเทพ
คาร์ลี่ม้วนอยู่แล้ว ไปเตะครับตรงนี้ยังได้เล่นต่อครับเมืองทอง แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับเป็น Muangthong United เอาชนะ Nong Bua Pitchaya ไปได้3-1ครับ